จี ที เอ Morgan City ท่าใหม่ปฏิสัมพันธ์ Yo Gangster what's up man Hey yo what's up man bro yeah
เย้โย่
Yo gangster what's up man bro yeah
โย่ พี่เจ๋อพี่เจ๋อ
ไว้เจอกันนะ
โย่ พี่เจ๋อ
ดิโด
พี่เจ๋อโย่
และเมื่อมีคนอยากปฏิสัมพันธ์ทักทายเราก็จะมีเมนูขึ้นมาให้กดตกลง แล้วก็ yo Yo What's up man bro Yeah ha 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 Yeah Oh man Yeah hey bro ทับ เอ เอ็ม เพื่อใช้ท่าทางปฏิสัมพันธ์ อยู่ด้านล่างอะทับใหม่อะชึบนี่ โอบกอดทักทาย แล้วเราก็รอเขาตอบรับนะ แล้วก็ Yo what's up man Hey hey ดีจ้าเย้ Yo what's up bro ตุกตุกเราสามารถประยุกต์ใช้ท่าทางในสถานการณ์ต่างๆได้ เช่น ผมส่งใบขับขี่ให้ผู้เล่นคนหนึ่ง ก็จะใช้ท่าทางทักทายด้วยการแบบยังไง เอามือจับไปเอาแบบยื่นยื่นมือไปให้เขา แล้วก็แบบเหมือนยื่นใบขับขี่ไปให้ด้วยอ่าประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน อย่างนั้นเลย จี ที เอ Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ